วิ่งอ่ะ
แอร์เอเชียครับแมคโดนัลล์
มันไม่น่าทำสังกะสีอ่ะ
ทีมชาติไทยช้างโอ้โหคึกคักไปหมดครับ มันจะขี่เครื่องบินมาเตะครับ
เสียว
ไม่ได้นั่งรถมาครับ
ยุ้ย ไปเดินใกล้ได้ไหมเสียวขาแทน
ดูครับนี่อัญญาธีรยาครับบุกแซงขวาทันที มาดูครึ่งหลังครับวัดกระทิงครับ วัด
ครึ่ง
มาจากสายเดียวกันเลยครับนี่ครับ
ที่ 2 NAT พบ โรงเรียนวัดกระทิง
ไอ้จียิงก็ได้เจีย
กองบิน 31
เรดิโอนะครับสบายเรดิโอ
ตอนนี้สกอร์ 2-0 เองใช่ไหม
รายงานตัวสนาม 3นะครับ
ครับผม
45 50นะครับ
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ไล่เลยไล่
อ้าวเก็บบอกแล้วผา
สบายเรดิโอนะครับตัวสนาม 3นะครับ45
ให้โอ้ย
50
ให้เสียงเพื่อนด้วย
เดี๋ยวถึง
อ้าวเฮีย
ไล่ด้วยไล่ด้วย
เออ
เตอร์
ลงช่วยเพื่อนด้วย
เห็นไหมเจมาให้เลยให้แล้วเราก็ขยับมาเล่นที่
นะครับเริ่มต้นครับวัดกระทิงได้บุก
ไปเตะทิ้งทำไมเตะทิ้งเขาก็โต้กลับมา
กราบซ้าย วัดกระทิงเตะขึ้นไปครับ
ไปแล้ว
เอ้า ถึงไปลูกนี้
บอสไปแล้ว
ผาขึ้นไปเสาสองนะ
ยังไงลูกนี้โอ้โหวิ่งไล่ตามไปนะครับทันไม่ทันทันไม่ทันหลอกซ้ายหลอกขวามาบังบอลโอ้โหแม่ชูของเก่าครับ
รอบอลเลย มาไม่มาก็
สายครับบังบอลหลอกหลอกบอลครับโดนหลอก วัดกระทิงจะได้เตะขึ้นมาครับเตะขึ้นแบ็ค
อย่าห่างอย่าห่างเล่นบอลอย่าห่างเรารับรู้หน้าที่อย่าห่าง
ขึ้นไป ไปกระติกแน่นอน
รู้หน้าที่ตัวเอง
เอ้าจิ้มไปครับไม่ผ่านครับนี้ยังไง
เอาแล้ว 2 ต่อ
ยิง
2เลย
ยิง
เออ
โอ้เจ้าบอลครับ โดนหลอกเมื่อกี้ครับโอ้ยิงขวา
โอ้โห
คุณตาข่ายเลยครับผู้สาประตูหมดสิทธิ์ครับลูกนี้
ไม่ได้ถ่ายเลย ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่บอส บอสบอส
บอลเลือกใคร บอลเลือกคิวเงี้ย
บอสบอส คิวมันเล่นหลัง
สนามหนึ่ง
บอส
เห็นไหม
เอาเยี่ยมเลยครับ
เกี่ยวบอลได้ไง
มันต้องหลอกยิงไกลบ้างใช่ไหม
เออ
คีรี
ก็เขตนั่นยิงได้หมดแล้วเด็กมันยิงกันเตะกันแรงอยู่แล้ว
ใช่
JSFC ครับสารทิศครับสารทิศครับสนามหนึ่ง
โอ้โหโอ้โห
สารทิศบัญชาทีมครับเริ่มเล่นนะครับ
หนังนั้นไม่ได้ส่งรายชื่อเนี่ย
ขอเลยขอเลยเดี๋ยวขยับขวาขยับ
สนามหนึ่ง
นั่นแหละ
อ่าเข้าไปแล้วไม่เหนื่อย
หาเว้ย
อย่าช้า
พี่น้องการเกษตรนะครับ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไล่ไป
เฮ้ยไล่ด้วย
สนามหนึ่งนะครับ45 50
เออ
เออข้างมา
โอ้ยเจ๊มาเฮ้ยกลางได้
เปิด
โอ้โห ให้ง่ายๆให้ง่ายๆดิ
ดู
แฮนด์บอลครับอาจารย์ครับ จะได้ฟรีคิกแล้ว
เฮ้ยบางบอล
ระยะประมาณ
บอลไว้บอล
เฮ้ย
นะครับ ระยะยิงได้ครับฟรีคิกครับ
บอสไม่ต้องลงตาม
กำแพงครับหมายเลข
บอลไม่ต้องล่างบอลอยู่
อย่างนั้นนะ
23 ครับเจ้าซิโก้
นี่แหละ
ซิโก้จูเนียร์
บอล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 ช่วยกันช่วยกันขวาขวา
ซิโก้จูเนียร์ปั่นไปลูกนี้
โอ้โห
เรียบร้อยครับโอ้โหวัดกระทิงตีมา1-4ครับ เอาแล้วครับเอาแล้ว
เอาไม้เอาไม้ไม่เป็นไร
ลูกนี้ต้องยอมครับ
เออต้องยอม
<laughs> เช็ดคานใต้คานเนี่ย
ไม่
เตะไม่ขึ้นแล้ว
NAT ระยองจะได้ส่งครับลูกนี้
ยิงเลย
ยิงครับ
นั่นแหละ
โอ้โห
ดีดีดี
ไม่
ไม่
เตะแบ็คขึ้นไปครับสำหรับ
ถึงไว้ถึงไว้ไม่ต้องดันมาก
วัดกระทิง เตะขึ้นไป
ถึง
ติด
เฮ้ย
เจมครับ เตะขึ้นไปพักอกลูกนี้
ไล่ไว้
กระทิงก็ได้บอลอยู่โอ้โหหลอกครับลูกนี้ เอาเตะขึ้นมา
ไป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  ครับดู
สาประตูใจเย็นๆครับรับมาได้
สวยไม่สวย
เอาลูกนี้ครับลูกนี้
อ้าวโอ้โห
โอ้ยเร็ว
ไม่ทันอ่ะบอล
สาประตูไง
มันแข็ง
ประตูไม่ได้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูแม็ก
เตะขึ้นไปลูกนี้ครับ กระทิงจะได้ทุ่มทางกลับซ้ายครับ ยังมีโอกาสครับวัดกระทิงครับอย่าเพิ่งถอนครับเราดูครับ
ผาอยู่เลยผาไม่ต้องเข้าไป อย่าเรียกบอลไอ้เจมเนี่ย
เฮ้ย
เอาบอลหายครับชุลมุนไวครับ
เรียกเลย
จิ้มให้เลยอึ๊บ
ช่อง
เจมหลอกมา
ผาทะลุ
เจมจ่ายเพื่อน
แตะให้ สวย
โอ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ผา
ห้ามประตูกันอยู่ครับ
เวลามันได้เจ็ดคนน่ะ ทะลุทะลุตัดลายมันหน่อยตัดลายมัน
เกือบข้ามฟ้านะพี่จัน เกือบข้ามมานะ
ผมพูดไม่ออกลูกนี้ ผมก็คิดว่าจะข้ามอยู่
โดนแน่พ่อมันไม่ได้ถ้าเกิดข้ามอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ดี
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็น
เฮ้ยให้เสียงด้วย
หลังเข้าแล้วนะหลังเข้าแล้วนะ
เออง่ายๆพอเอา
ง่ายๆขอเอานั่นแหละ
ขาเข้าแล้วระวัง
แตะ
ไปเลย
ไป
มีเวลาครับน้องๆนึกดูครับ
ไม่เป็นไร
สกัดที่โอ้ จับตกไปดอกหนึ่งครับไม่เป็นไรครับลูกขึ้นมาสู้ต่อ
หายังไงก็ได้แค่300นะเว้ย
NAT ระยองนำอยู่5-1ครับยังมีเวลาเลี้ยงมี
เจมส์ก็แย่แล้วเจมส์แล้วเจมส์ก็แย่แล้ว เจมส์เขาไม่ไหวแล้วเจมส์
ไอเม้นนึงไอเม้นก่อน
ให้เปลี่ยนเจมส์ออกมาก็ได้
ขึ้นไปหน้า ไปแล้ว
ซ้าย
เอาลงมาใหม่ครับซุปเปอร์แมนครับใส่หน้ากากมา
เปิด เปิด
ซ้
ไปเต็
เจมส์
าย
มมุม
เตะ มุมครับตรงนี้ครับ
เจมส์พักก่อนเร็ว เอาพักเอาแรงก่อน
สนาม3นะครับรอมาสมายเรดิโออยู่นะครับสมายเรดิโอ ติดต่อสนาม3ครับสมายเรดิโอครับ
แม่น อยู่ยังอยู่ขึ้น
บอลมาครับบอลมา ลุกเข้าไป
เอาเย็น
ยิง
ยิงเลยครับ
เฮ้ย
ประตูบอลครับโอ้
นี่แหละนี่แหละ
ผู้สาประตูเป็นบอลวัดกระทิง
ลงยิงเลยวะ
อะตอมเหรอ
สู้ๆต่อครับอย่าเพิ่งท้อครับวัดกระทิง
ตอม เปลี่ยนให้ยิงเลย
ยังมีกำลังใจครับสนามล้นหลามครับสู้ต่อไป
ขึ้น
ตัวใจเย็น
เฮ้ยเคาะเลยเคาะเลยเพื่อนเลย
เคาะ
ไปซ้าย
ดันขึ้นมา
อ้าว
ประตูต่อหนึ่ง
อ้าวอ้าว
เอาให้ได้
เฮ้ย
เอาวัดกระทิงหลุดไปแล้วครับ
วาง
แล้วยังไง ทำสามประตู
ขอเถอะเตะ
ไอ้ทิ้งลงมาครับโอ้ยังไงครับลูกนี้เอาล้มครับลูกนี้หลอกครับ
เฮ้ย โอ้โห
แม่หลอก เราตัวงงครับมึงล้มทำไมวะเนี่ย โอ้หลอกเพื่อนอีกครับล้มถอยโชว์กับหลอกโชว์
เนี่ยคิว
ออกทางนู้นเลยเดินริมนู้นเลยลูก ลงให้หมด
เฮ้ยเปลี่ยนสองตัวเลย ใครตัวหลัง
เปลี่ยนตัวครับ N.A.T ระยองเก็บตัวไว้ ลูกแกเล่นดีเปลี่ยนออกครับหลุยส์ฟาเก้า
โอ้โหนี่ดูเอาตัวเล็ก
โอ้โหนี่ครับวัดกระทิง
กระทิงอ่ะ
เติมเกมบุกเลยครับเพิ่งตัดสายสะดือเมื่อเช้านี่ครับ
กระทิงเติมตัวเล็ก
วิ่งแล้วครับโอ้ยตัวเล็กนี่ครับ
เฮ้ยไปแล้วเร็ว
ไปแล้วครับตัวเล็กมาได้เจองานเลยครับตัวเล็ก
ให้ดิให้ดิให้ดิ
ไอ้
มาเจองานเลยโดนเอาเฮ้ยยังไงวะนี่
โอ้ย
เราวิ่ง
อยู่
ต้องระวังกระทิงหน่อยตัวจี๊ดลงไปแล้ว
ตายิงตา
ยังได้อยู่เอ้า
อ้าว
เฮ้ย
วัดกระทิงได้ครับไปแล้วครับ
ถอย
ไล่ด้วยไล่ด้วยไล่ด้วย
ไล่ด้วยไล่ด้วยอย่าถอยมาก
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไล่ ดูหลังอ่ะหลังอ่ะ
โอ้ยเขาว่างเพียบโอ้
ยังไงครับตรงนี้ไปยังไปยังได้บอลยิงลูกนี้
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
2-5 ครับ
โอ้บอกแล้ว
เอาแล้วครับเอาแล้วครับเริ่มห่างครับ ยังมีโอกาสครับแต่ตัวเล็กที่เก่งครับ
ไม่เป็นไรใจเย็นๆใจเย็นๆ
เปลี่ยนเลยครับ ไม่โดนบอลเลยครับ
มันหลุดมือมันลุกไม่ขึ้นแล้ว
ดีขึ้นมาตาเห็นครับนี่ครับ
เบียร์เอามาเลยอย่าพวดอย่าพวด
อย่าพูด
เขาเลี้ยงไปตั้งแต่ตรงนี้แล้ว
ไม่มีการตั้งกำแพงนะครับปล่อยให้วัดกับประตูแล้วประตูบอก
แกพ่อไอจีบอก
ยิงเข้ามา โอ้
ไปแล้วถึง
ตัวเล็ก
เฮ้ย
ไล่ไว้ไล่ไว้ไล่ไว้บอลไล่ไว้
ไม่เจ็บครับ
ไล่ไว้
ซุปเปอร์แมนครับ
บอลตัวนั้น
ใจเย็นๆไม่ต้อง
สัญชาตญาณ กระโดดไม่เจ็บซุปเปอร์แมนสู้อย่างเดียวครับ
ต่อไปต่อไปเลย
ไป
ไปแล้วครับ N.A.T ระยอง
ให้
ให้ดิให้ดิเออโอ้โห
ใจมา
เอาเคลียร์เลยขาดไป
ยังไงครับลูกนี้
เฮ้ย
เอาไล่ไว้
ไปแล้วยังไงเราซ้ายเราขวายิงลูกนี้ ข้ามอีกแล้วครับประตู
ไปทิ้งเลย
เอ็นทีระยอง
อย่านั่นเลยมัน
รอครับลูกนี้ ยังไงครับซุปเปอร์แมนวิ่งมาสู้แล้วซุปเปอร์แมน ใส่มันตามนะโอ้ครับยังสู้ครับตัวนี้ครับ ซุปเปอร์แมนได้ทุ่มครับ ยังไงครับ N.A.T ระยอง
มันลุ้นเลย
นี่ครับ ทุ่มไปซุปเปอร์แมนครับซุปเปอร์แมนได้บอลหลอกเอาเฮ้ยซุปเปอร์แมนตัวเล็กยังไง
ไล่ไล่
ตัวเล็กไปแล้วครับโอ้โหแต่ซ้ายแต่ขวา
ให้หลุดนะ อย่าให้หลุด
บอลยิงเลย
ให้
ยิงลูกนี้
เฮ้ย
เกือบไปครับเซฟได้ครับลูกนี้
อยู่หลังเขาอยู่หลังเขา
ได้ทุ่มครับ
เตอร์มีจังหวะยิงไกลเลย
ทุ่มไป วัดกระทิง เอ็นทีระยองเอาล้มไปครับไม่เป็นไรครับลุกขึ้นมาสู้ต่อ
สองคนให้เสียกัน
NAT จ่ายมาทางกลับขวา
ตายิง
NAT ยิงเข้าไปตรงนี้
เฮ้ยโอ้ยเกี่ยวไม่สุด
รับไม่ได้ครับ
ลงด้วยลงด้วยลงด้วย
อ้าวเฮ้ย
ไล่ไล่ไล่
กระทิงเอาแล้วครับ
ดี
สกัดไม่ได้ครับ
สายตาผมกับกล้องมันไม่สัมพันธ์กันเลย ตาอยู่นี่กล้องยังหันไปนู่นอยู่เลย
โดนกาแฟไปแก้วครึ่ง
แข่งโป๊กอาจารย์ครับ
หลับ
ตาครับหลับครับ
หลับครับ
โอ้หมดแรง
ตรงนี้ผมเป็นประธานอยู่ด้วย ชมรม ผมเป็น
วัดกระทิงครับ
น็อตน็อต นี่
อย่าลืมเข้ามา
ยืนออกนี่มายืนนี่
ลืม
ได้ทุ่มครับ NAT ระยอง
ปาด
ไปเลย
ที่
เออ
โอ้ ดอกข้างนะครับ
น็อตน็อตไม่ต้องเข้าไป ออกมาเลย
ไก่กินไอ้เข้
เก็บเลยเก็บเลยน็อตแถวนั้นน่ะเก็บเลย
ไก่กินไอ้เข้หรือว่ากินไอ้เข้วะทีเดียว
น็อตริมเส้นด้านซ้ายเนี่ยน็อตไม่ต้องเข้าไปกลางมาก
แบ็คขึ้นไปครับสำหรับ
เก็บบอลเลยน็อตดูดีๆน็อตดูดีๆ
วัดกระทิง จิ้มหัวเกือบไปครับอ้าวเอาเฮ้ยยังไง
เก็บ สามคนให้ไป
จิ้มหัวเกือบไปยังไงครับซุปเปอร์แมนคว้าลองโอ้โหลูกนี้มันสวย โอ้หลุดไปครับ
ไปไปไป
ซุปเปอร์แมนนี่แม่บอกถ้ายิงเข้าเอาลูกละ 2,000 นะครับ
เร็วถอยมาถอยมาลูกถอยมา
ผมจำได้เลยครับ มาบอกอาเมื่อกี้ครับ
ลงด้วยลงด้วยลงด้วย
ยิงเข้าลูกไปแล้วตัดเลยนะครับ
น็อตน็อตเก็บเลยน็อต
เฮ้ยเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้
เก็บไปได้ลูก
นะครับ
เก็บตรงกลางให้ได้
เตะที่มาเบาๆครับโอ้โหครับตัวนี้
เตะลูกนี้แล้ว
มันจะทิ้งยังไง
ไปแล้ว
ซุปเปอร์แมนยังสู้แล้วบอกด้วย 2,000 ตัวเล็กครับตัวนี้กดดันมาตัวเล็กยังได้อยู่ครับ
ถึงบอลถึงบอล ขอไปแตะเร็ว
หลุดมาแล้วครับ
ให้เลย
เอ็นที
เอาเฮ้ย
เอ้าตอนนี้ยังไงครับมีใครเตะขาเตะขาไม่ครับ
มันเล่นครับ
พอใจเย็นๆใจเย็นๆลูก
ตัวเล็ก
เช้านี้มันเล่นขำๆวะเนี่ยเช้านี้เล่นขำๆอะไรกันวะเฮ้ย
เฮ้ยน็อตมองบอล
ดู
มองบอล
ไม่ได้เล่นตลกเลยเนี่ย
หันหน้าให้บอลเนี่ยหันหน้าให้บอล
เดี๋ยวไปต้มน้ำตะไคร้นะ
มอง
ไม่ได้เล่นตลกเลยเนี่ยเช้าเนี่ย
น็อตอ่านทางบอลให้ดี
ไปวนมาครับ
โอ้ย
ไปไปนี่
เก็บ
เก็บดิเก็บดิตอมเออไปเลยไปเลยออก
ออกแล้ว แล้ว
เฮ้ยน็อตอ่านทางบอลให้ดีน็อต
ให้ง่ายให้ง่าย
กระทิงครับได้บุกบ้างครับตอนนี้ไปยังไงตรงนี้
ครับ ดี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 
บังด้วยบังให้เพื่อนด้วย
บังดูดูด้วยดูด้วยดูวิ่ง
บอล
กระทิงเข้าไป
อ้าวสองคนแล้ว
เลย
ไปคนเดียวแล้ว บอลเอาเลย
ไม่ได้ครับ เตะเข้าไปลูกนี้ ถึงกับไฟ สำหรับคู่ต่อไปนะครับ
เฮ้ยกลาง
999และซิ่งนะครับ
ลงเอกลงเอก
AP Academy
ตัวด้วยเลยครับ
เตรียมตัวนะครับใกล้หมดเวลาแล้วครับ
เฮ้ย เข้าด้วยเข้าด้วยเข้าด้วย
เข้าบอลเข้าบอล
โอ้โหบอลแตกครับ
ไป
ไปเลย
สองคนเลย
ไปเองเลยเฮ้ย
ไป
โอ้แม่จะยิงเงินออกจากบอลครับว่ามันเตะไม่โดนขาอย่าง
โอ้โห หัวเลย
โดนบอลออกคืนครับ
ให้เพื่อนเลยให้
ไปเองไปได้ไปเอง
ขอซุปเปอร์แมนทำแล้วครับตอนนี้ เอ้าเอา
เอา
โอ้ยอะไรกันวะเล่นเหมือนกันหมดเลย
บอลมันเล็กอ่ะ
เอาเลยครับพระทิง
มันหนักไหมบอลแข็งอ่ะ
คุณขึ้นมาคุณไม่มีอะไร ทำบอลรถรอครับ จ่ายไปซุปเปอร์แมน เดี๋ยวค่อยขวาเลย
เฮ้ย
ไม่รู้ชุลมุนวุ่นวายในประตูล้มไม่เป็นไร
อะไรวะ เอาทำไงกันเอา
มากระทิง ไม่ถึงลูกนี้เอา
เฮ้ยลงมาไล่ด้วยลงมาไล่ลงมาด้วย
ลงมาช่วยไล่ด้วยนะ
ออกไม่ออกครับ ไฟออกลูกนี้
ขอ
ก็ลองอีกทีหนึ่ง
เฮ้ย
เตะไปวันนี้ก็จะกรรมการหลบครับ โอ้
ปีเตอร์ใจเย็นปีเตอร์ใจเย็น
ขาดเลย
ซุปเปอร์แมนได้บอลแล้ว ซุปเปอร์แมน
ไปไปไปไม่ออกไม่ออก
ไปไปไป
ออกแล้วครับตรงนี้
ไม่ออก
อ้าว
ออกแล้ว
เอาแล้ว
เฮ้ย
ลงเอกลงเอกลงเอกเฮ้ย
ลูกนี้ทุ่ม
เบียดไว้เบียดไว้เบียดไว้ เบียด
ทุ่มมา
เบียดเบียด
ไปไปไป
เตอร์
ใจเย็นนอนไว้นอนไว้นอนไว้ก่อน
เฮ้ย เอาดิโอ้โหไงเนี่ย
ตั้งใจตั้งใจ ทีมถุงเท้าหลุดอ่ะ
ทีระยอง
บอลเขาสาวบอลไอ้ตั้มด้วยไหม
ทีจะได้ฟรีคิกอีกแล้วครับ
วางเท้าดีๆเตอร์
ซุปเปอร์แมนเราทำการอยู่ครับ
เฮ้ยเฮ้ย เจ็บป่ะล่ะเจ็บป่ะ ตะคริวตะคริว ตะคริวกินมากอ่ะ
สวยงามบ้าฟรีคิก
ถึงเจ็บก็คุ้มใช่ปะ
ลูกใครอ่ะลูกใครคะยิงฟรีคิกอ่ะ
ลูกเขาลูกเขา
เบอร์ 7ด้วยเบอร์ 7
โอ้โหยิงเข้าพ่อไปโอเลยอ่ะ ดูดิ
เมื่อกี้ไม่เปลี่ยนบอกเห็นว่าเขาเปลี่ยนกันหมดแล้วไม่ได้เปลี่ยนกับเขา
โอ้สนามสองสามประตูครับ สูงยาวเข่าดีมากเลยครับ
แล้วของเขาไหม
โดดข้ามเต็นท์ได้นะครับถ้าซ้อมดีๆดีครับสูงมาก
เบอร์อ่ะ เฮ้ยมันจะเยอะเลยรองเท้าม่วงอ่ะ
หมดเวลาครับสำหรับสนาม5ครับโอ้ NAT ระยองครับมาจากทางเดียวกันก็ชนะ วัดกระทิงไป6-2ครับนักกีฬาแถวนะครับ เป็นการวงพยอพยอ
คู่ต่อไปเตรียมตัวด้วยเลยครับ999รถซิ่งนะครับ พบ MAP Academy นะครับแล้วก็จะต่อรุ่น 10 ปีนะครับ วัดน้ำคอกพบ ค่ายตากสินบีนะครับเตรียมตัวเลย
ลมมันแรงลมมันแรงลูกเขาต้นกล้าต้านลมไม่ไหว
ค่ายตากสินบีนะครับ
ขอบคุณนักกีฬาสองทีมนะครับ
ค่ายตากสินบีเตรียมตัวด้วยเลยครับ
ขอโทษครับครับนำทีมด้วยน้องเจเป็นไงครับนี่ครับไป น้องหนูก็ไป กราบสวัสดีอาจารย์คนละฟังนะครับเป็นมารยาทที่ดีครับเรียนมานะครับ
เล่นบอล เล่นตลกเลยอ่ะ เล่นบอลเหมือนเล่นตลกให้เราดูกันเลยแม่งเล่นอะไรกันนี้วะ
เป็นการสอนกันมาทางที่ดีนะครับนี่ครับ แพ้ไม่เป็นไรครับสำหรับวัดกระทิงเราไปซ้อมมาใหม่ครับ
เจอทีมเขาเป็นนะตายเราเนี่ย
โค้ช
โค้ชครับโค้ช
บอกว่าผิดเป็นครูนะครับ
โค้ช
ไปเล่นกันอย่างนี้นะถ้าเล่นอย่างนี้ตายแล้วนะ
อยู่ได้ครับ
เก่งมากครับเก่งเก่งเก่ง
เตอร์เลย